ครับ
แนวนี้เลย
โรแมนติก comedy
Crash Course in Romance ครับ
อ่า
เปิดหัวให้
เอาพระเอกของเราเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ หรือว่าพระเอกจะเล่าให้ฟัง
เปิดเปิดเปิดหัวให้เฉย
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
ที่จริงเป็นเรื่องราวของติวเตอร์กับแม่ค้าขายไก่ที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องราวมันจะเกิดจากการที่คุณแม่เนี่ยต้องพาคุณลูกไปหาอาจารย์ติว แล้วก็เลยเกิดเรื่องราวพัลวันพัลตูกันเกี่ยวกับเรื่องติวเตอร์ครับ
ก็คือจะเป็นเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในในสังคมของเราครับผมซึ่งจะจริงๆจะเป็นรีเมคจากของเกาหลีเนาะแต่ว่าก็คือจะพอมาเป็นเวอร์ชันไทยก็จะเปลี่ยนบริบทให้มันเข้ากับของคนไทยมากขึ้น
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่แบบทุกวันนี้เด็กที่จะเข้ามปลายหรือเข้ามหาลัยก็ตามเนี่ย ต้องแบบแข่งกันต้องติวต้อง สู้ต้อง แย่งชิงกันเยอะแยะมากมายครับผมก็เลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การการศึกษาไทยกับการศึกษานอกโรงเรียนด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องราวของเนี่ย ความสู้ชีวิตของเอสเธอร์หรือว่าแม่ค้าขายไก่ทอด ที่ต้องแบบดิ้นรนเพื่อให้ลูกได้ ติวกับครูที่เก่งๆอย่างผม ครับผม
อ่าเรื่องนี้เล่นเป็นคุณแม่
ใช่ค่ะ
ที่ต้องสู้ชีวิต
ที่ต้องสู้ชีวิตด้วยฐานะการบ้าน เอ่อฐานะทางบ้านคือเป็นคนแบบไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่เราก็เลยต้องขยันทำงานเพื่ออยากให้ลูกแบบได้เรียนสูงๆได้เรียนกับครูติวดีๆค่ะ
ในเรื่องหนูเป็นฐานะ โอเคไหม
หึ
ของหนูเป็นแม่แบบพีเอสเตอร์ป่ะ
ความเป็น character นี้มันยากไหมเพราะว่าต้องเป็นแม่ด้วยต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะยังไม่ได้มี
แบบ ต้อง ดิ้นรน
คุณแม่เหรอไม่ได้
ประสบการณ์
เออไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ายากค่ะเพราะด้วยความที่เป็นแม่ลักษณะเป็นเหมือนเพื่อนกันมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะมันก็
ยังไม่ได้ถ่ายกับแม่เลย
feel เหมือนแบบน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
แต่ก็ยังเป็นคุณแม่ยังสวยนะคะ
ครับผม
<laughs> ที่จริงมันที่จริงมันมีความลับแม่ลูกอยู่ครับแต่ยังเล่าไม่ได้
ใช
อ๋
อ่า
่ค่ะ
อ
มันต้องปิดไว้ก่อน
อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรเป็น ปมในเรื่องหรือว่าเป็น
เป็น
ไคลแม็กซ์
เป็นปมหนึ่งในเรื่องเหมือนกันครับที่รอคลี่คลายอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่จริงๆเราคือเรื่องเนี้ยมันจะเล่นเรื่องของแม่กับลูกเยอะ
ค่ะ
บ้านเอสเธอร์ก็เป็นบ้านหนึ่งที่เราจะแสดงให้เห็นว่าเป็นบ้านแม่เลี้ยงเดี่ยวในปัจจุบันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็จะมีบ้านของอย่างเช่นของที่วันใหม่เล่นก็จะมีคุณแม่อีกแนวหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ละเรื่องจะแต่ละบ้านจะมีคุณแม่คุณพ่อคนละแบบกันเพื่อสะท้อนสังคมไทยทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
อ่ะวันใหม่ในเรื่องรับบทเป็นอะไรคะลูก
รับบทเป็นเทนค่ะก็เป็นเด็กที่ชอบค้นหาตัวตนค่ะเป็นเพี้ยนเพียนนิดนึงติดตลกใช่
อ๋อ ซึ่ง character คือไม่ได้เหมือนวันใหม่เลย
เป็นตัวเองเลยค่ะ
เป็นตัวเองเลย เล่นยากไหมหรือว่าขอคำปรึกษาพี่ๆไหม
อ๋อก็วันที่จะมา cast อะค่ะก็เฮียก็ช่วยค่ะแบบว่าเฮียบอยเฮียบอยเฮียบอย
เฮียคนไหน เฮียบอยช่วยอะไรคะ
เฮียบอยช่วยบอกว่าต้องโฟกัสอะไรยังไงต้อง
เฮียบอยเนี่ยนะ
สื่อยังไงใช่
<laughs> ไม่เชื่อเฮียบอยเลย
แล้วได้เล่าไหมว่าแบบร่วมงานกับพี่อเล็กเป็นไงบ้างได้เล่าให้เฮียฟังไหมว่าร่วมงานกับพี่อเล็กเรายังไม่เจอเรื่องเหรอ
ยังไม่เจอกันยังไม่เจอกันในเรื่องครับยังไม่เจอกันในเรื่องครับ
อ๋อค่ะ
เสียดายไหมไม่ได้เจออะ
ค่ะ เป็นเด็กที่ ซนๆนะคะเลย นิดนึง
แล้วการถ่ายทำเรารู้สึกว่ามันราบรื่นไหมคะ
ราบรื่นค่ะ เพราะว่ามีผู้กำกับที่ดีมาก
โอ้โหตายละ
อายุเท่าไหร่เนี่ยอยู่เป็นแล้วอะ
ทำไมอยู่เป็นขนาดนี้
เออ แล้วมีกลับไปเล่าให้เฮียฟังไหมว่าแบบเฮ้ยวันนี้ไปเล่นยังไงนะหรือเฮียมาตามมากองบ้างไหม
ก็เฮียมีมากองค่ะ มาแป๊บหนึ่งเพราะว่าเฮียก็ต้องไปทำงานเฮียเหมือนกันใช่
รอติดตามเนาะบทบาทอีกบทบาทหนึ่งของวันใหม่ อ่า character ต่อไปค่ะ
ครับ
ในเรื่องเล่นเป็นอะไรเอ่ย
ส้วมครับเล่น
ไม่ใช่เล่นเป็นส้วมเหรอ
ไม่ชื่อชู
อ๋อ
อธิบายก่อนเผื่อพี่เขาไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรชื่อส้วมสุขพัฒน์นะครับ
ครับ
รับบทเป็นพี่ชายของคุณเอสเธอร์นะครับในเรื่องนี้ผมก็จะมีความไม่สมบูรณ์บางอย่างนะครับเป็นเป็นโรคโรคหนึ่งซึ่ง
บอกได้บอกได้
ซึ่งผมในในเวอร์ชันเกาหลีเนี่ยบทผมจะเล่นเป็นโรคออทิสติกใช่ไหมครับแต่ว่าพอมาเป็นเวอร์ชันไทยเนี่ยจะปรับมาเป็น stroke ครับ ซึ่ง stroke เนี่ยเล่นยากมากครับคือ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เริ่มถ่ายแต่ว่าผมมีไปเวิร์กช็อปกับคุณหมอคุณหมอเล็กแล้วครับก็คือเหมือนแบบว่าผมจะใช้ขา คุณหมอเราเป็นหมอไหม <laughs> ไปไปกับคุณหมอแล้วก็แล้วก็เหมือนต้องต้องจินตนาการว่าเหมือน ร่างกายบางส่วนของเราใช้การไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวมันก็จะ ยากครับถือว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญซึ่งใครบอกว่าสำคัญผมเองครับที่บอกว่าสำคัญนะครับไม่มีใครบอกว่าสำคัญเลย ครับผมแล้วก็ ใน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 เรื่องนี้มันก็จะเห็นความไม่สมบูรณ์ของแต่ละตัวละครเยอะเลยครับแต่ว่าในความไม่สมบูรณ์ของชีวิตคนเนี่ยมันจะมีแง่งาม ที่ทำให้คนดูดูแล้วมันรู้สึกว่าเออถึงมันไม่สมบูรณ์แบบแต่ว่ามันแบบมันชุบชูจิตใจเวลาเราดูมั่นใจว่าซีรีส์เรื่องนี้มัน สีไม่ฉูดฉาดแต่ว่ามันกลมกล่อมจากที่อ่านบทมาใช่ไหมครับพี่ตุ๋ย
อ่า
ครับ
พูดพูดเกินจริงไหมครับ
ศัพท์แต่ละคำศัพท์แต่ละคำแง่งามชุบชูคืออะไร
ชุบชูอ่านอ่านนิยายเยอะอ่านนิยายเยอะ
ชุบชู
แล้วอันนี้ครับยังไงครับ
ค่ะ
ในเรื่องในเรื่องเป็นไงบ้าง
ค่ะ
character ในเรื่อง
character ชื่อนิดหน่อยค่ะแล้วแค่ชื่อนะคะที่เหลือคือไม่นิดเลย นั่นว่าสำหรับแนนนั้นว่าตัวนิดหน่อยเป็นเหมือน represent คำว่า supporter อะค่ะ ถ้าให้นึกภาพเหมือนแบบว่าเอ่อพี่ๆ น่าจะมีแบบเพื่อนสนิทสักคนหนึ่งที่เหมือนพร้อมจะลุยไปกับเราในในทุกๆ อย่างทุกๆวัน เรามักจะมีเพื่อนที่เหมือนแบบคบกันมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วเหมือนประมาณว่าคือนางเอกอ่ะเขาต้องผ่านอะไรที่มันเยอะมากและไอ้ความ tough ของเขาอ่ะเขาจะมีนิดหน่อยที่แบบคอยอยู่กับเขาเสมออะไรเงี้ยเหมือนกับว่ารักมากกว่าแบบเพื่อนไปแล้วเหมือนเขาเป็นครอบครัวเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะ
จริงไหมครับพี่ตุ๋ย
เอา
ครับ
เรื่องที่ถ่ายอยู่ถ่ายเสร็จยัง
อ่ามันเกือบจะถึงครึ่งทางแล้วครับก็เหลืออีก
ใช่เหรอครับ
ครับมีคน
ใช่เหรอคะ
มีคนหนึ่งเขาชอบบ่นว่าใช้งานเขาหนักอะไรเงี้ย
เอสเหรอ
คนนี้เหรอคะคนไหนคะคนนี้เหรอคะ
คนริมสุดนะฮะที่เรารอสุด
ผมเหรอ
เฮ้ยแต่เล็กเขาทุ่มเทมากเลยนะครับเรื่องเนี้ยคือเขาลดน้ำหนักเพื่อ
อ่าใช่
อุ้ย
อ๋อเออใช่
ใช่ใช่
เพื่อเขาเป็นนักแสดงแบบสายรางวัลแล้วครับต่อไปเนี้ยอาเล็กธีรเดชอ่ะคือเขาจะไป go ทางนั้นแล้วเพราะว่า หุ่นของเขาเนี่ยเพราะตามบทเนี่ยบทนี้จะต้องผอมใช่ไหมเหมือนแบบว่ากินอาหารไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะตามบทอะคือเป็นคนที่เป็นจะเป็นคุณครูติวเตอร์ที่เอ่อ มีปมบางอย่างทำให้แบบกินข้าวไม่ลง
เอาละ
ร่างกายอ่อนแออะไรเงี้ยเป็น feel เป็นเป็นซึมเศร้าประมาณหนึ่งก็เลยจะจะ ต้องผอม
เราเลยตั้งใจลดเพื่อให้สมจริงเลย
ใช่ผมก็เลยตั้งแต่วันแรกที่ไปคุยเรื่องเรื่องเนี้ยตอนนั้นผมหนักแปดสิบแปด ผมก็เลยผมขอสองเดือนก่อนเปิดกล้องผมลดสิบโล
ตอนนี้ก็ทำได้จริงใช่ไหมคะ
ตอนนี้หนักแปดสิบแปดเท่าเดิมล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เออ
ตอนนี้หนักเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด
อ่า ฝากค่ะจะได้ดูเมื่อไหร่คะปีหน้าไหมหรือว่าปีนี้เลยไอ้ยปีหน้า
ปีหน้าครับน่าจะปีหน้าให้เอสเธอร์ฝากแล้วกันครับ
ไอเธอฝากครับคุณแม่
ได้ค่ะ ก็ฝากติดตาม เรื่อง Crash Course in Romance ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สะท้อนสังคมได้ดี แล้วก็ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมเราค่ะ ก็รับรองว่าสนุกแล้วก็ให้แง่คิดดีๆ หลายอย่างเลยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฟังดูเหมือนเครียดแต่จริงๆเป็น romantic comedy นะครับ
ครับ
เราหล่อมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ